ที่ หัวแม่มือ เป็นดวงตาสวรรค์ มีซิกเซนส์ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ฝันเป็นจริง ฝันแม่น และมีเครื่องหมายที่เนิน พระหัตถ์ลักษณะนี้ ก็เป็นคนที่มีความใฝ่ฝัน ทะเยอทะยาน มีเส้นตรงนี้ มีความเฉลียวฉลาด แก้ปัญหาได้เก่งนะคะ แล้วยังมีลัคกี้เอ็มลักษณะ อย่างนี้นะคะ สามารถหยิบจับเงินทองได้ มีเงินแสนเงินล้านนะคะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ ซึ่งหาเงินได้คล่อง เป็นคนขยันฉลาด ทำธุรกิจ ลงทุนทำอสังหาได้มั่งคั่งร่ำรวย ถ้ามีสี่เหลี่ยม ที่ลาภ อังคาร สี่เหลี่ยม แสดงว่าเป็นคนที่แคล้วคลาด ภยันตรายต่างๆ ถ้ามีปัญหาทางธุรกิจก็สามารถหลุดพ้นผ่านปัญหานั้นไปได้ ถ้ามีจุด
แดง
ลักษณะนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสำเร็จในด้านการงาน หรือ เป็นคนที่ถูกรางวัลใหญ่ นะ สามารถถูกรางวัลได้ ทางเนินจันทร์มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่ มีรายได้ แล้วก็มีรายจ่ายเช่นกันนะคะ
มีการเดินทาง
ถ้ามีสามเหลี่ยมที่เนินจันทร์ ลักษณะที่เนินจันทร์ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ค้าขายกับชาวต่างชาติได้ดี หรือมีคู่ครองที่สนับสนุน ทำให้เกิดโชคลาภ สำหรับคลิปนี้ขอจบทำนายเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ